ความรักครั้งต่อไปของคุณต้องบอกเลยนะว่าจะเป็นความรักที่อาจจะเกิดจากการแอบรักไม่ว่าคุณอาจจะแอบรักเขาก่อนหรือเขาแอบรักคุณก่อนก็แล้วแต่นะคะมีโอกาสว่าจะเริ่มต้นจากการแอบรักนะหลังจากแอบรักกันไปกันมาแล้วเนี่ยนะมีโอกาสที่อาจจะได้พูดคุยกันหรือพัฒนาความสัมพันธ์กันแต่ความรักเนี้ยอาจจะมีบททดสอบหรือมีปัญหาอุปสรรคนะคะเออมีความไม่ชัดเจนมีความคลุมเครือก่อนหรืออาจจะเคยหรืออาจจะเป็นการแบบว่าไม่ถูกชะตากันก่อนในครั้งแรกนะคือฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งแอบรักแต่อีกฝ่ายหนึ่ง อาจจะรู้สึกไม่ค่อยถูกชะตาอาจจะเป็นคู่กัดนะลิ้นกับฟันกันก่อนนะเออกระทบกระทั่งกันก่อนเหมือนเจอกันแล้วไม่ค่อยถูกชะตากันสักเท่าไหร่นะทะเลาะกันก่อนแต่จริงๆแล้วในใจเนี่ยรู้สึกดีๆต่อกันแล้วนะคะ หรือมีปัญหามีบททดสอบมีอุปสรรคอะไรบางสิ่งบางอย่างนะที่ทำให้ความความรักเนาะในช่วงแรกอาจจะยังไม่ค่อยชัดเจนเตรียมตัวไว้หน่อยนะอาจช่วงแรกอาจจะยังไม่ค่อยชัดเจนแต่สุดท้ายแล้วจะได้อาเซเดเฮอาเดเฮกันนะเอออาเซเดเฮนะแล้วก็มีโอกาสเหลือเกินว่านะหากเป็นสถานการณ์ความรักนะในเรื่องของไอ้ปัญหาอุปสรรคเนี่ยเป็นเรื่องของการที่มีรักต้องเลือกอะไรต่างๆมีโอกาสว่าสุดท้ายแล้วเขาจะเลือกคุณอ่า ขอแสดงความยินดีและขอแสดงความดีใจด้วยนะเพราะสถานการณ์ความรักครั้งต่อไปถึงแม้จะมีปัญหาอุปสรรคมากขนาดไหนนะเออมีบททดสอบนะหรือมีมีอะไรที่บางอย่างที่ไม่ชัดเจนแต่สุดท้ายจะได้อาเซเดเฮได้สมหวังนะมีโอกาสว่าเขาจะเลือกคุณจะรักคุณอย่างแน่นอนนะ คือมันเหมือนกับว่า ทั้งคุณและเขาต่างมีความเป็นตัวของตัวเองเมื่อได้อยู่ด้วยกันนะเหมือนกับชอบตัวเองเวลาที่อยู่กับกันและกันนะเอ่อทำให้สุดท้ายและความรักนะความรู้สึกดีๆนะก็จะพัฒนานะมีโอกาสที่เขาจะเลือกคุณหรือคุณจะเลือกเขานั่นแหละนะมาเป็นคู่ชีวิตใครที่ไม่ใช่ปัญหาอุปสรรคอะไรต่างๆจะแพ้ภัยไปเองช่วงแรกแค่ต้องเจอเพื่อเป็นบททดสอบให้ผ่านพ้นไปได้เท่านั้นเมื่อผ่านไปได้เมื่อจับมือกันแน่นพอถึงแม้จะทะเลาะกันบ้างงอนๆกันบ้างอะไรต่างๆแต่เมื่อจับมือกันแน่นพอนะสุดท้ายความรักจะอุดมสมบูรณ์ใครก็ทำอะไรดวงชะตาความรักของคุณไม่ได้ใครก็เข้ามาแทรกกลางระหว่างคุณกับเขาไม่ได้มีโอกาสได้จับมือกันเดินก้าวข้ามผ่านปัญหาอุปสรรคต่างๆไปนะมีโอกาสว่าความรักจะสดใสสุขงอมนะแล้วก็มีโอกาสว่าจะ สมดังใจปรองด้วยอ่ะขอใครใครเพิ่มเพิ่มอีกสักหน่อยแล้วกันนะเออดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยสุดท้าย ถึงแม้จะมีปัญหาอุปสรรคแต่สุดท้ายปัญหาอุปสรรคจะขจรกระจายหายไปนะเออไม่มีใครมาทำอะไรหรือมีไม่มีใครที่จะมาทำร้ายความรักของคุณได้นะต่อให้จะมีนะต้องบอกเลยความรักครั้งต่อไปของคุณดูมีบททดสอบเหมือนกันค่อนข้างมากด้วยนะคะซึ่งอาจจะเจอคนแบบไม่จริงใจบ้างเข้ามาบ้างนะหรืออาจจะมีคนพยายามจะแทรกกลางมีคนมาพยายามปั่นมีคนพยายามป่วนความสัมพันธ์ของคุณสองคนแต่สุดท้ายแล้วอย่างที่บอกไปเดี๋ยวแพ้ภัยไปเองทำอะไรไม่ได้นะคะดูจากพลังงานตรงนี้นะคะเออสุดท้ายแล้วนะความสัมพันธ์ของคุณ เจอแค่บททดสอบ คือเจอบททดสอบเพื่อให้ รักกันมากขึ้น ความรักครั้งต่อไปนะคะ ที่จะเกิดขึ้นกับคุณเป็นความรักที่มีบททดสอบ แต่เป็นบททดสอบที่จะทำให้คุณกับเขารักกันมากกว่าเดิมเออ แคร์กันมากกว่าเดิม ใส่ใจกันมากกว่าเดิมนะมีโอกาสได้เจอบททดสอบนู่นนี่นั่นเยอะแยะมากมาย แต่เมื่อเจอแล้วจับมือกันแน่นพอก้าวข้ามผ่านปัญหาอุปสรรคต่างๆ ไปได้แล้ว จะทำให้รักกันมากขึ้นกว่าเดิม ใส่ใจกันมากขึ้นกว่าเดิม แคร์กันมากขึ้นกว่าเดิม ดูแลกันมากกว่าเดิม แล้วมีโอกาสว่าความสัมพันธ์จะแน่นแฟ้นมากกว่าเดิม จากที่อาจจะความรักมันอาจจะดี แต่พอมันมีปัญหาอุปสรรคอาจจะทำให้รู้สึกแบบว่าไม่สบายใจนู่นนี่นั่นอะไรต่างๆ แต่เมื่อเจอปัญหาอุปสรรค มันทำให้เกิดความเข้าใจกันมากขึ้น แคร์กันมากขึ้น เห็นคุณค่ากันมากขึ้น แล้วจะทำให้ความรักยาวนานนะ หรือว่าจับมือกันแน่นมากขึ้นกว่าเดิม เพื่อรักษาความรักที่ดีที่สุดตรงนี้ไว้นั่นเอง ใครแล้วคำนายอย่าลืมทำนายแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปให้เยอะ เพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะคะ ยินดีด้วยนะ